วิธีการป้องกันไม่ให้ไฟล์งานของเรานะครับ เสียหายเวลาที่เราเอาไฟล์เก่าเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ รวมถึงตัวโมเดลต่างๆด้วยนะครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่เราเซฟงานไปแล้วนะครับ แล้ววันรุ่งขึ้นเรามาเปิดไฟล์งานเดิมกลับขึ้นมาใช้ใหม่ พอถึงเวลา render เนี่ยสีของ Material ของไฟล์งานของเราเนี่ยมันเพี้ยนไป หรือไฟล์บางส่วนอาจจะหายไป แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยอาจจะถึงขั้น render ไม่ได้เลย ปัญหาเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาที่มาของปัญหาก็คือบางครั้งเราอาจจะทำงานผ่าน Ethernet หรือผ่านแฟลชไดรฟ์แล้วไฟล์ข้อมูลของเราเนี่ยมันถูกบันทึกไว้อยู่ใน Ethernet เมื่อเราเปิดกลับมาใช้ใหม่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปหาไฟล์ตัวเดิมตัวต้นฉบับไฟล์ Material หรือ Texture ต่างๆ ใน Ethernet ของเรากลับเข้ามาในงานได้ หรือบางทีไฟล์ก็อาจจะอยู่ในเครื่องด้วยซ้ำไปนะครับ แต่มันก็กลับไปหาไฟล์เดิมไม่เจอ คือไปหาตำแหน่งของไฟล์ข้อมูลนะครับของตัว texture material หรือตัว proxy model ที่เราใช้เนี่ยมันหาไม่เจอ มันก็เลยเกิดอาการบั๊กขึ้นนะครับทำให้ material ของเรามันผิดเพี้ยนไป หรือ render ไม่ติด render ไม่ขึ้น ถ้าเราไม่อยากให้มันเกิดปัญหาเหล่านี้นะครับ เราก็ควรจะป้องกันมันไว้ก่อน ส่วนเราจะป้องกันมันยังไงนะครับ วิธีการเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดู ในตัวอย่างการทำของผมเลย วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ ให้เราไปที่ extension เลือกที่ vray แล้วก็เลือกที่ Pack Project ส่วนที่มันจะเป็นปัญหาต่อมาก็คือ เราจะ Pack Project ยังไงให้ไฟล์ของเราเนี่ยมันอยู่ครบสมบูรณ์ ผมจะอธิบายในส่วนของเรื่อง Pack Project ก่อนนะครับ การ Pack Project เนี่ยคือการรวบรวมไฟล์ทั้งหมดที่เราใช้ในงาน ไม่ว่าจะเป็น Texture หรือว่า Proxy ตัวไฟล์ของไฟ IES รวมกันไว้ในไฟล์ zip เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีไฟล์ทั้งหมดอยู่ข้างใน รวมทั้งตัว SketchUp ที่เป็นตัวไฟล์งานของเราด้วย เวลาที่เราแตกไฟล์ zip ออกมานะครับ เราก็จะสามารถเปิดทำงานต่อได้เลย โดยที่เราเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าไฟล์อะไรมันจะหายไป หรือถ้ามันเกิดอาการที่หาไฟล์ไม่เจอนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะมากู้ไฟล์ต่างๆ ในนี้ได้ ทีนี้การที่จะทำให้มันมาครบสมบูรณ์แบบนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องไปเช็ค Material ทั้งหมดก่อนนะครับ ว่าโมเดลที่เราเข้ามาใช้เราไปหารูป Texture ต่างๆ มาใส่ให้มันครบถ้วนหมดทุกตัวหรือยัง แต่การที่เราจะไปนั่งเช็คแต่ละตัวมันก็จะเสียเวลานะครับ วิธีการเช็คไฟล์ต่างๆ พวกนี้ให้เราไปกดที่ extension vray แล้วก็เลือกที่ File Path Editor หรือเราจะกดใน vray Asset Editor ก็ได้ ดูที่ไอคอนรูปสุดท้ายนะครับ ตัว Frame Buffer ให้เรากดที่ตัวสามเหลี่ยมเล็กๆ ที่มุมข้างล่างของมัน เลือกอันล่างสุดนะครับ Open vray File Path Editor ในตัว File Path ก็จะมี Texture ทั้งหมดที่เราใช้นะครับ ไฟล์ทั้งหมดที่เราใช้ ตัวที่เป็นสีเขียวนะครับ อันไหนที่ขึ้นสัญลักษณ์สีเขียว แปลว่ามันปกติดี ส่วนตัวไหนที่มันขึ้นสีแดงนะครับ ขึ้นสีแดงๆ แปลว่าไฟล์ตัวนั้นเนี่ยมีปัญหา เราก็ต้องไปหาไฟล์พวกนี้กลับมาใส่ให้มันนะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็ให้เราดูที่ด้านหลังของ ชื่อของแต่ละตัว มันก็จะมีชื่อไฟล์ที่เราจะต้องไปหามาใส่ให้มัน เดี๋ยวผมจะลองหาสักตัวหนึ่ง ตอนนี้ผมเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ย้ายไฟล์ตัว texture นะครับทำให้มันหาไม่เจอเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้ถ้ามันขึ้นแดงๆแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกสักตัวหนึ่งตัวแดงๆเนี่ยเราก็คลิกขวาเลือกที่ Set Path แล้วเราก็ไปหารูปของ texture นั้นนะครับ ในตัวโมเดลที่เราเก็บเอาไว้ เทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ ชื่อของมันเนี่ยจะขึ้นมาที่ file name ถ้าเรายังไม่เลือกตัวไหนนะครับ ชื่อที่มันต้องการตามหาคือชื่อนี้ แต่ถ้าเราไปกดเลือก texture ตัวอื่นไว้นะครับ ชื่อมันจะเปลี่ยนไป ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับ ลองเก็บชื่อตัวนี้ไว้ แล้วก็เอาไป search หาในโฟลเดอร์โมเดลที่เราเก็บไว้นะครับ มันก็จะหาเจอได้ง่ายขึ้น แล้วก็กด Open มันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปนั่งหาทีละตัว มันก็อาจจะเสียเวลา ถ้ามันอยู่ในหัวข้อเดียวกันนะครับ ถ้ามันอยู่ในหมวดเดียวกัน ให้ดูที่แถบสีขาวก็ได้ ถ้ามันอยู่ในชื่อเดียวกัน ในหมวดเดียวกัน แปลว่ามันอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน เราสามารถที่จะเลือกทั้งหมดนะครับ กด Shift เลือกทั้งหมดในกลุ่มนั้นๆเนี่ย แล้วก็คลิกขวา Set Path แล้วก็ให้เราไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บ texture ไว้นะครับ เข้าไปในนั้น ทีนี้รูป Material เนี่ยมันจะไม่ขึ้นแล้ว มันจะให้เราเลือกเป็นโฟลเดอร์ เราก็กด select folder นั้นได้เลย ถ้า texture เรายังอยู่ในนั้นนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีเขียวทั้งหมดทั้งชุด ตัวนี้ก็ช่วยประหยัดเวลาไปได้อีกเยอะเลย แล้วก็มันจะมีอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เป็นสีเหลือง ในไฟล์นี้ ไม่มีนะครับ ถ้าของใครมีนะครับ ลองเช็คดู มันจะมีสีเขียว สีแดง แล้วก็มีสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยแปลว่ามันหาไฟล์ไม่เจอเหมือนกันนะครับ แต่มันมีข้อมูลสำรองไว้ใน Drive C User ที่ไหนสักที่หนึ่ง แต่มันเป็นแค่ตัวสำรอง ถ้าเราสามารถหาไฟล์ตัวจริงได้ เราก็คลิกขวา Set Path เอาไฟล์ตัวจริงมาใส่ให้ครบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไว้พวกนี้จะอธิบายละเอียดให้อีกทีหนึ่งในคลิปต่อไป เบื้องต้นก็คือเราจะต้องหาตัวที่เป็นสีแดงพวกนี้ให้มันเป็นสีเขียวให้ได้มากที่สุดนะครับ บางตัวเราอาจจะหาไม่ได้ก็ปล่อยมันไป แต่พยายามหาให้ได้มากที่สุด ทีนี้ถ้าตัวไหนที่เราไม่มี texture นะครับ ก็ให้ลองนึกย้อนดูนะครับว่าเราขาด texture ตัวไหนไป ตัวไหนที่เราไม่ได้เลือก texture เองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น prop แล้ว prop ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ material มา ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับ ไฟล์ Patch Editor ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เราจะต้องไปหา texture มาใส่ให้มันเองนะครับ ลองดูด material แล้วเข้าไปเช็คที่ color ใน default ดูที่ texture slot เข้าไปให้ถึงตัว bitmap แล้วก็เช็คว่าที่ไฟล์ใน Bitmap เนี่ย มันมีปัญหาไหม มันมีเครื่องหมายตกใจอะไรเกิดขึ้นไหม ถ้าไม่มีก็แล้วไป แปลว่ามันปกติดี แต่ถ้ามันมีเครื่องหมายตกใจขึ้น อย่างเช่น ผมจะลบที่อยู่ไฟล์ เปลี่ยนชื่อมันนะครับ แบบนี้มันก็จะหาไฟล์ไม่เจอแล้ว แปลว่าไฟล์ texture เรามันมีปัญหา ตัวนี้เคยมีทำคลิปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ พอเราหา texture ทั้งหมดครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดที่ extension ได้เลยนะครับ ไปที่ vray แล้วก็เลือกที่ Pack Project มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ เราก็แค่ไปเลือกตำแหน่ง ที่เราต้องการจะเซฟตัว Pack Project ไว้นะครับ แล้วเราก็กดเซฟ มาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าไฟล์งานของเรามันใหญ่นะครับ เราอาจจะต้องใช้เวลารอมันสักแป๊บหนึ่ง ใครที่ใช้ vray เวอร์ชันเก่าๆนะครับ vray 4 หรือต่ำกว่านั้นเนี่ย เวลาที่เรา pack project มันจะขึ้นหน้าจอสีดำขึ้นมา แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์วิ่งขึ้นมานะครับ ก็รอให้มันครบ 100% แต่ถ้าเป็นใน vray 5 ตอนนี้มันจะไม่ขึ้นหน้าต่างนั้นมาแล้ว เราจะต้องรอให้มันขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะบอกว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยแพ็คเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็กดโอเค เราก็จะได้เป็นไฟล์ zip ลักษณะแบบนี้มา แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าไฟล์ของเรามันจะหายไปไหน เสร็จแล้วเราก็ render ได้เลยนะครับ สบายใจ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะบั๊กหรืออะไรอีก ถ้ามันยังจะบั๊กอีกมันก็เป็นที่สาเหตุอื่นแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ทำ render กันอยู่ ใครที่ยังไม่ได้กดถูกใจหรือกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องเพจของทางเรานะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเทคนิคเคล็ดลับต่างๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ